สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ พาคุณผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวน้ำตกคลองลานช่วงหน้าแล้งค่ะ นี่เป็นวันที่สองมีนาคมค่ะ เรามาดูกันว่าน้ำเยอะมากขนาดไหน หรือจะน้ำใสไหมเรามาชมกันเลยค่ะว่าบรรยากาศจะดีมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าพาคุณผู้ชมมาชมช่วงปลายฝนต้นหนาวมาแล้วนี่เรามาชมกันช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งค่ะเพื่อนๆที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนชินโชติด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะพาคุณผู้ชมไปชมตรงที่น้ำตกเลยค่ะ มีทางเดินสะดวกสบายค่ะช่วงโควิดเนาะจะเงียบสงบค่ะ ไม่ค่อยมีผู้คน มีต้นไม้ใหญ่ค่ะคุณผู้ชม มีต้นผักกุ่มที่ออกดอกสะพรั่งค่ะ มีต้นมะเดื่อใหญ่ออกลูกสุกแดงไปหมดเลยค่ะ เป็นหน้าผาสูงชันเป็นน้ำตก ตกลงมาสูงสวยงามมากค่ะ ธรรมชาติบำบัดค่ะคุณผู้ชม ถ้าแวะมาเที่ยวคลองลานก็อย่าลืมมาเที่ยวน้ำตกคลองลานนะคะ เป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆค่ะ ผู้คนก็ไม่เยอะค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จัดสถานที่ไว้ให้นั่งค่ะ นั่งรับลมชมวิวที่นี่ค่ะ เป็นช่วงหน้าฝนตรงนี้จะเปียกเข้ามาไม่ได้เลยค่ะ น้ำจะแรงมาก ฟังเสียงน้ำธรรมชาติแล้วก็สัมผัสไอเย็นของน้ำ เป็นธรรมชาติบำบัดค่ะ เย็นสบายค่ะ ฟอร์จูนตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เดินมาลูก โอ้ย โดดซะละมั้ง
ตกนะ
ระวังนะลูก จะ จะโดดเจ็บเหมือนกันนะ สูงนะลูก
ไม่เจ็บละ
ตาย
ตายละหัวนก
ไปลูกไป
เห็นทางนั้น
ครับ
โอ้ น้ำตก
ครับ
โอ้น้ำตก
น้ำตก โอ้
ไปยืนดูใกล้ๆ
แล้วไปใกล้ๆลูก นู่นนู่นนู่นไป ไปหายายเล็กนู่นไป หายายเล็กไป นู่นนู่นไปสัมผัสใกล้ๆเร็ว เย็นสบาย น้ำตกเย็นสบาย
บน
ไปไหม ไปสัมผัสไหม
เดี๋ยวก่อนนะดูก่อน
แล้วไปหายายเล็กไหมลูก
นู่นเดี๋ยวเล็กอยู่ล่างนู่น
ยายเล็ก ตาเล็กอยู่ไหน น้ำเยอะเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมน้ำใสแล้วก็เย็นมากๆค่ะ
น้ำไหลใหม่ ไม่มี เช้าก็ไม่อยู่ เดี๋ยวไปดู ของน้ำไหลต่อ ของน้ำไหล
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวน้ำตกคลองน้ำไหลต่อนะคะ ตามไปเที่ยวน้ำตกคลองน้ำไหลต่อนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าไปเจอกันที่น้ำตกคลองน้ำไหลค่ะ สวัสดีค่ะ